โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ ตอนนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหลกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย ตอนนี้ก็ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็กำลังตัดโพด ถมได้ข้างหนึ่งแล้วเนาะ อันทางปลายนาเพิ่นคนเนาะ สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ โดย เอ้า คือแดดมาแล้วบาดนี้ <laughs> คิดว่าสิฮ่มแล้วได้นี่ ตอนนี้ก็ 1 โมงแล้วเนาะ ทางน้องแหล่ก็ยังบ่ได้ไปไสอยู่ ยังอยู่เตาถ่านอยู่เนาะ เราไปไสเลยสะไปนานะ โอ้ อันนี้ก็ถมตอนที่ว่าซ่อนไม้แล้วหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถมได้แล้วข้างหนึ่งเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นก็พักกินข้าวตอนเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาถมต่อ ยังข้างหนึ่ง ตัดแถวนี้แหละโพดก็ได้ กำลังถมเนาะตอนนี้ ยังข้างหนึ่ง ถมฮ่มดีกว่าจังบ่เมื่อยนี่เนาะ จังบ่แดด เฮาอยากกัน เด้อยู่พุ้น ตัดยังบ่พอเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่ทั้งหัวแล้วกะทั้งข้างนี่ก็ใส่บ่แม่เฒ่า ทั้งข้างนี่ก็ใส่แล้วกะบัดจูดอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ต้องตัดมาไว้ โพดก็ได้ ก็ตัดแถวใกล้ๆนี่แหละ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็บ่มีแนวตั้งกล้องซ้ำ ว่าสิถมถ่านซอยแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้เนาะ ก็ยังบ่ค่อยหลาย ยังทั้งหัวแล้วก็ทั้งข้างน้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เดี๋ยวแม่เฒ่าเพิ่นไปตัดโพดอยู่ ตัดแถวใกล้ๆ นี่แหละเนาะ พอได้ถมอยู่ โพดนี่จ้ะ ตัดเดี๋ยวเฮาฮุบไปให้ซะ
ไปเรื่องหัวทาง ทาง
อึบ เต็มมือเลย
<laughs>
ตัดแถวนี้เลย อันโพดไม้ยังก่อนนี่ จักโพดหมากยัง เออ ไม้คอง ปะไว้นี่แหละเนาะ ไปเอานำแม่เฒ่าเพิ่นอีกก่อน มันก็อยากแดดๆ แน่ ถมยังบ่แล้วเนาะ เช้านี้เพิ่นอันนั้นพื้นใส่แล้ว ตัดใส่ฮอนใส่แล้วกะถมแล้วข้างหนึ่งเนาะ ยังข้างหนึ่ง แล้วกะทางเทิงน้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยกำลังตัดโพดมาตื่ม เด้ ป้าแอนนาเพิ่นก็ไปตัดคือกัน
ไปแล้วบ่
เด้ เราตัดอยู่ข้างนั้น
ไปแช่
ป้า แดด
โอ้ แดด นี่ไปผมเจ็บอยู่นะ
เมื่อกี้นี้พัดโฮมมันยากมาก พัดแดดซ้ำ
แดดเดียว
รถเขาเจ้ามาหยัง บ่ฮู้คือกันว่าเขาเจ้ามา
นี่เขามาถือทางที่
บ่แม่นติ แล้วใส่แล้วทางหัว เผื่อถมแล้วเป็นกองบางใหญ่ ถมใส่ขี้เดือยแล้ว เพราะว่าใส่อันนั้นใส่ผดหนาๆเพราะว่ายันมันรู้เนาะ เจ้าบ่ฮ้อนบ่น้อ บ่ฮ้อนแล้ววะ <laughs>
พอแล้วทางจะ เอาอีก
เอาอีกบ่
ดูทางทางนั้น
ใส่ทั้งนั้น แม่เขาไปขายหน่อไม้เพิ่นยังบ่ได้มาอยู่
แม่น
จักเพิ่นไปขายฮอดสิได้เลย
โอ้ยมันไม่น่าง่ายเดี๋ยวไปที่เลย ไปให้คอยอยู่หัน ไอ้มันก็พออยู่ที่ก่อน
ไปอันหน้าเพิ่นทมถ่าเพิ่นไปตัดอยู่เมื่อกี้นี้
นี่คือพระราชพังนี่ก็ฮะ
มีแต่ขี้หินระวังเลย พลาดเอาอีกแล้ว
กูก็ให้ย่างพระราชพัง ตายกับพังนี้
เอาผุดไปไว้ก่อนเนาะ อากาศก็ร้อนขนาด
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ไปต่อวันนี้ ไปหอดทางใดเลยไม่แถวมันไปตัดผุดไปเลยเลย ฮะ คือก้อยวะ มันยังบ่ใหญ่ที่บ่ หรือว่าเข้าเจ้าบ่เห็น
ก้อยพูดพูดโอเค
ใบยังว่าใบเป้าใบต้องเลงบ่เขาเอิ้น จักใบยังเลย จะเอาบ่เบิดซะนะ มา ใบต้องเลงบ่ เอิ้นก็บ่เป็นเฮาก็ได้
ตรงนี้
อึบ ไป
โอ้ยผมแดดกระดอกนี่
ห่มแน่ห่มแน่
แดดกระดอก
เออ น้ำกะเกาะ
น้ำกระเกาะ เธอก้อยกระเกาะแทนสิ
เอาตัวนี้เขาปลานี่นะ มีแต่จับใส่เลยแบบนี้นะ เอาใบตองน้ำมันนี่เลยเอา พดปุ่มเป็นใบตอง ถ้าไหนขี้เลื่อยเจ้าก็ลายเนาะ พ่ออยู่เตาใหญ่สำนี้ก็พ่อ ไปเอาอีกบ่
นี่โถ
จะเอายัง ฮ้อนได้ปะนี่
นอนบ่ นะอยู่ผม
บัดแดดบัดบดอยู่
กระโดดขึ้นมากระโดด
เออต่อค่ำไว้บ่
มันอันนั้นมันไร เลย
ขี้เลื่อยไหล <laughs> ตอกทั้งหัวมันเนาะ เออ ใส่แบบนี้บ่ให้ขี้เลื่อยไหลลงเนาะ ใส่หนาๆจึงบ่รู้
มาให้กันนึกเลย
จงปากจูดซำนี่แหละ มันใหม่เขา ว้าวต้นแดดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ไหวเลยกับแดดเมืองลาวนี่
ว่าอย่าแอด มันอยู่หันแหละหัน
โดดน้ำเย็นๆคือสิคักฮ้อนๆแบบนี้
แพ้เขา แพ้ยังคะ
ว้าสบายดีเด้อทางป่านา
ระวังได้ <laughs> คือไก่น้องซาแทนนะ
แล้วเลยเด้อเนาะ ทางแม่เฒ่าเห็นดิช้างนาแม่เฒ่า โอ้น้องแหล่เหมือนกันยืนประจำที่อยู่นี่เลยนี่
สบายดี
สบายดีน้องแหล่
สบายดี
สอนแม่เฒ่าเลยแม่น้องแหล่นี่
จับโพดซอยเพิ่นอยู่เพราะว่าแนวตั้งกล้องก็บ่มีคันมีสบาย ตั้งกล้องไว้แล้วก็ส่วนซอยตัดซอยแม่น
สบายบ่ ผมเลยว่าเบิ่งนี่กดคอเลยติ
พอแล้วก็ ผมได้เลยเลย
ใช้นี่เลยบ่นี่
ใช่ไหม มันบาดนั่นยากมันจริง
ใส่เลยส่วนมีจังนั้นเลย
พูดแล้วเอาพูด
โดยเน้องพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้กาทั้งน้องแหละกสิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนมื้อนี้กะทางแม่เฒ่าเพิ่นกากำลังถมถ่านเน้องพ่อแม่พี่น้องได้ค้างหนึ่งแล้ว ยังค้างหนึ่งทางน้องแหละกสิขอตัวลาไปถมซอยแม่เฒ่าเพิ่นก่อนเพราะว่าบ่มีคนจับกล้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ถ้าน้องแหละเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย จากคลิปนี้ก็ทางน้องแหละก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาโดยจากคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี